มึงนี่เก๋าทำไดเนี่ยฮะ มึงนี่เก๋าทำไดทำขับรถเข้ามานี่ยงหลังเนี่ย มึงนี่เก๋าทำได มึงนี่เก๋าทำได บ่พอใจมึงย้ายออกไปเลย มึงนี่เก๋าทำไดเฮ้ย ฮะ มึงนี่เก๋าทำได มึงว่ากูบ่เห็นบอกมึงขับรถเข้ามา ฮะ มึงกล้าวัดกับกูบ่ทั้งเวทีเฮ้ย ฮะ กล้าวะ ฮะ มึงนี่เก๋าทำไดเฮ็ดงานบริษัทแมคโครฮะ มึงนี่เก๋าทำได ฮะบ่ต้องเฮ็ดขึ้นมาดอกควนยาสูบใส่นี่มึงนี่เก๋าทำไดสกลนครมึงเอากูบ่บักแดก มึงเอาวะ มึงเอาวะ ฮะสกลนครบักไดเก๋าอ่ะ เอาวะทั้งเวทีกูเฮ้ย เอาวะ ฮะ นี่เก๋าทำได มึงอย่าเก๋าแล้วกูบอกก่อนนะมึงอ่ะ ของใจวัดกับกูได้ทั้งเวทีเอาบักโตยใหญ่มาเด้อ ที่กูย่างไปซื้อกับเขาว อยู่ไอ้ตลาดเนี่ย มึงกล้าตีกูว่าให้โตยใหญ่เลขสี่เลขห้ามึงมึงนี่เก๋าทำได เข้าใจไหม มึงเอาบอกแดก มึงเอาว่าทั้งเวทีเหรอเฮ้ย มึงเอาวะฮะ มึงเอาวะ มึงอย่านะมึงนะ มึงต้องส่งมาดอกใจเย็นนะมึงนี่เก๋าทำได เข้าใจไหมฮอดบักน็อตเข้าใจไหม มึงเอาบ่บักน็อต ฮะ มึงเอาวะ ทั้งเวทีกูบริษัทแมคโครมึงเอาวะ มึงเอาวะ ฮะ มึงเอาวะ มึงอย่าเก๋ากูบอกไปก่อน